ส่วนเช้าวันนี้ขออนุญาตเริ่มต้นที่เรื่องนี้ครับเรื่องของรถกระบะนิดนึงครับมีคนขับรถกระบะไปปรากฏว่าไปชนเสาไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วรถเนี่ยมันไปตกร่องกลางถนนโชคดีครับมีพลเมืองดีอยู่ในเหตุการณ์เข้าไปช่วยเหลือไว้ได้ทันไปดูวินาทีแห่งการช่วยเหลือคนคนนี้ออกมาจากรถครับ เนี่ยครับโหต้องพยายามกันยกใหญ่เลยทีเดียวนะครับนาทีพลเมืองดีสองคนครับวิ่งข้ามถนนเข้าไปช่วยคนขับรถกระบะสีขาวคันนี้ครับ ไปตกร่องกลางถนนแต่ว่าก่อนไปตกร่องกลางถนนเนี่ยเขาไปชนเสาไฟฟ้าริมทางครับแล้วก็เสียหลักทำให้รถพลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ไปตกร่องกลางถนนบริเวณถนนมิตรภาพครับในพื้นที่บ้านโนนไพรวันอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมาสภาพหน้ารถคุณผู้ชมอย่างที่เห็นนะครับ
ค่ะ
ด้านหน้าเนี่ยพังยับเยินเลยนะครับส่วนคนขับเนี่ยติดอยู่ในรถ
ครับ
ออกมาไม่ได้ครับ
อืม
พลเมืองดีก็ต้องช่วยกันงัดช่วยกันแงะอย่างเงี้ยแหละครับงัดแล้วก็ดันดันดันดึงดึงดึงจนกระทั่งเปิดประตูออกมาได้แล้วก็นำผู้บาดเจ็บออกมาอย่างปลอดภัยนะครับคนขับรถเนี่ยเป็นผู้ชายวัย สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี บริเวณศีรษะมีอาการแตกเลือดไหลนะครับจากการสอบถามคนขับก็ปรากฏว่ารู้ว่าขับมาคนเดียวออกจากกรุงเทพมามุ่งหน้าสู่สกลนครแต่พอมาถึงจุดนี้คนขับบอกว่ารู้สึกวูบ
อืม
คล้ายๆกับอาการหลับในครับ
ครับ
พอวูบไปปุ๊บ ตื่นมาอีกทีหนึ่งปรากฏว่ามันไปพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
อืม
แล้วจากนั้นก็ลงร่องกลางถนนแบบนี้แหละครับ ก็ทำให้ได้รับบาดเจ็บกันไปนะครับเพราะดีที่ยังมีพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์นี้แล้วก็ลงไปช่วยเหลือไว้ได้เอาตัวออกมาจากรถนะฮะ
อืมก็
ปลอดภัยดีนะครับตอนนี้ครับ
ต้องระมัดระวังนะฮะ
อืม
สัปดาห์นี้ก็วันหยุดยาวด้วยนะครับก็เรื่องของการเดินทางก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับ
ครับ